สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็สั่งไปเป็นนี่นะคะ กระเป๋าฮูรูดไซส์ใหญ่นะ เป็นลายเป็ดนะคะ1ใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นมันฝรั่งสีนะคะ3ชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นหัวเห็ด ไอติมโคนอ้วนนะคะ2ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสกลนครค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ลีลาคุมะนะคะ1ปังเนยสดนะคะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็เป็นโรลมินิหน้าตลกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็น Animal Bun นะคะ3ชิ้น แล้วก็จะมีเป็น มินิโดนัทคิตตี้นะคะ3ชิ้นกับเงินทอนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโรลมินิหน้าตลกค่ะแพนเค้กนะคะ เป็นหน้าสัตว์นะ3ชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กเมลอนนะคะ กับ mini bun กูเดคามะสีนะคะ2ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกล้วยนะคะ1ชิ้น แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะคะ ไอติมโคนอ้วนนะคะ กับซาลาเปาจุกเหลืองค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ สั่งไปเป็นป๊อปคอร์น Hello Kitty ไม่แท้นะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพิษณุโลกนะคะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายสติกนะ1ใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น Animal Bun นะคะ3ชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็น mini bun นะ เป็นแบบหน้าตลกนะคะ จะเป็นหน้าอีโมจิ3ชิ้น แล้วก็เป็นแพนเค้กเมลอนนะคะ อีก5ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเต้าหู้เหลี่ยมนะคะ1ชิ้นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ ปังเนยสดแล้วก็เป็นนี่นะคะ ลูกท้อค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ1ชิ้น กล้วยนะคะ1แล้วก็ medium bun โปเกมอนนะคะ มันฝรั่งสีค่ะ ลีลาคุมะแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กเมลอนกับแพนเค้กหน้าสัตว์นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นครีมพับนมนะคะ1ชิ้น แล้วก็มะม่วงนะคะ1ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็ ขนมปังอบนะคะ2ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครพนมนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นมะม่วงนะคะ1ลูก แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลทองนะคะ1แอปเปิลนะคะไซส์เล็ก เต้าหู้เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ลูกท้อนะคะ Animal Bun นะ นี่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นพวก Animal Bun แล้วก็จะมีเป็นหมวกคริสต์มาสนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลพบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นกล้วย1ชิ้นค่ะ มันฝรั่งสีนะคะ ข้าวเกรียบยืดค่ะ แล้วก็เป็นมีเดียมบันโปเกมอนนะคะ โมนิแมวน้ำนะ แล้วก็ ลูกพีชนะคะ โดนัทคิตตี้ไซเล็กค่ะ แพนเค้กนะคะ หน้าสัตว์ แล้วก็ mini bun หน้าเป็ดนะคะ แพนเค้กหน้าตกโดนกัด แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นขนมปังอบนะคะ1ชิ้น เป็นแบบสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโดนัทเฮลโลคิตตี้นะคะ1ฟักทองนะคะ1ชิ้น แล้วก็ป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะอีก1ชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นลาย My Little นะคะ กับลาย มิกกี้เมาส์นะคะ2ใบเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าดินสอแบบ2ซิปนะคะ มีเป็นลายโปเกมอนนะคะ กับลายมอนสเตอร์นะคะ2ใบ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังค่ะ ก็จะเป็นพวกมินินะคะคะแบบไปนะ อย่างแรกนะคะ มินิคะแบบไปนะ1ชุดค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาจุกเหลืองค่ะ นี่นะคะ6ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะเป็นกล้วยนะคะ3ชิ้นนะ นี่นะคะ3ชิ้น แล้วก็อันนี้จะมีเป็นเงินทอนข้างในด้วยนะคะ กล้วย3ชิ้น แล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ2ชิ้นซาลาเปานะคะ ซาลาเปาหน้าตลกนะคะ2ชิ้น แล้วก็ขวดนมนะคะ3ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นแอปเปิลทองนะคะ1ชิ้น แล้วก็ดันกิ้งโดนัทนะคะ แตงโมค่ะ ปังเนยสดกับเงินทอนนะคะ แล้วก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ลีลาคุมะค่ะ mini bun นะคะหน้ากูเดทามะ แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพะเยาค่ะ อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ1ชิ้น แล้วก็ mini panda bun นะคะ2ชิ้นนะ ปังอันนี้จะเป็น มันฝรั่งสีนะคะ1ชิ้น ปังแผ่น medium นะคะ เป็นหน้าซันนิโอนี้จะเป็นหน้าปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็มีเป็น แอปเปิลนะคะไซส์เล็กกับแพนเค้กนะคะ หน้าสัตว์นะ อันนี้จะมีเป็นเงินทอนนะคะ นี่นะกับพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีค่ะ อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้แพนด้า bun นะคะ1ชิ้น แล้วก็ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ1ชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น medium bun โปเกมอนนะคะ1ชิ้น แล้วก็ มันฝรั่งสีนะคะ1ปังเนยสดนะคะกับเงินทอน แล้วก็อันนี้จะเป็น ลูกพีชนะคะ ขวดนมซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าสัตว์นะคะ2ชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครพนมค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น ขนมปังอบนะคะ เป็นแบบสีชมพูนะคะ1ชิ้น แล้วก็ ข้าวเกรียบยืดค่ะ ลูกท้อนะคะกับโดนัทคิตตี้ไซส์เล็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นขนมปังอบนะ2ชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นไข่ฟูจินะคะ2ลูกพีชนะคะ กับซาลาเปาจุกเหลืองนะคะซาลาเปาหน้าตลกค่ะ หัวเห็ดนะคะ แล้วก็ข้าวเกรียบยืดนะคะ2ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นมินิพาแบบนะคะ1ชุดค่ะ แล้วก็อันนี้มะม่วงนะคะ แอปเปิลทองค่ะ แล้วก็ มีพับนมนะคะสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะ2ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุโขทัยค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น กระเป๋าดินสอแบบ2ซิปนะคะ ลายโปเกมอน แล้วก็กระเป๋าหูรูดไซส์เล็กนะคะ มีเป็นลายลีลาคุมะนะคะ กับลายแมวจี้นะ2ใบค่ะ จัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะ แบบไซส์ใหญ่นะคะ1ปังปอนนะคะ เป็นปังปอนอันนี้หน้าปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นเฮลโลคิตตี้ค่ะ ไอติมโคน2ชั้นกับขวดนมไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็เป็นตุ๊กตาอาเสียงนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะ นี่นะคะ เป็นลายหมีสีน้ำตาลนะคะ เป็นตุ๊กตาเสียงไซส์ใหญ่นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่ค่ะ ลายมินเนี่ยนนะคะ ลายมิกกี้เมาส์ค่ะ แล้วก็เป็นลาย ปอมปอมปูลินนะคะ นี่ กูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ลายมินเนี่ยนนะคะ ลายโดเรมอน แล้วก็เป็นลายกูเดทามะนะคะ แบบไซส์เล็กนะ 3 ใบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้เหลี่ยมนะคะ กับข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนนะคะ เป็นหน้า My Melody นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็เต้าหู้เหลี่ยมนะคะ อันนี้แอปเปิลนะคะไซส์เล็ก ลูกท้อค่ะ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ยาคุมะนะคะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็เป็นเห็ด โดนัทเฮลโลคิตตี้ไซส์เล็กนะคะ กับ mini bun กูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 27 คนมากๆเลยนะคะ